เพราะมันเงินลูกหลานเราอะเงินเป็นแสนล้าน
มันก็เงินภาษีของพวกผมนะครับ
ไม่เมื่อกี้น้องเขาบอกเขาอยากเป็นควาย
ไม่เข้าเข้าใจไหมคะเราไม่ได้เข้าเข้าใจไหมคะเราไม่ได้เข้าเข้าใจไหมคะ สงสารไหมเนี่ยสงสารไหมสงสารน้องไหมเนี่ย
อย่าลืมกลับบ้านไปกินหญ้ากันนะครับ โอ้โหครับผมไม่ยอมรับ
ไทยของกู
พวกเราเป็นการศึกษากันทุกคนนะครับ
รัฐบาลโกงหรือเปล่า บอกกูสิรัฐบาลโกงไม่โกงใช่ไหม มึงบอกกูหน่อย กูอยากรู้ว่ารัฐบาลไม่ได้โกงใช่ไหม
เอาหลักความจริงมาพูดกันดีกว่าครับ
ความจริงมาพูดกันดิ
ความจริงนะครับ
มึงไปร่วมมือโกงกับเขาใช่ไหม มึงถึงเดือดร้อน
เยอะอยู่อ่ะ
เพราะกูกินข้าว
เอาเลือกเสร็จแล้วกลับบ้านไปกินหญ้ากันนะครับ
เลือกเฮียทำไม
หน้าล่ะเขากำลังจะขึ้น
ลงคะแนนเลือกเฮียมันก็
ห
ไทยนะ
ลานเอ้ยฟังปู่นี่ปู่
ภาษาไทยรู้เรื่องไหมคะเขาไม่ได้เข้าเข้าใจไหมคะ
อย่าไปเลือกเฮีย อ่าช่วยกันหน่อยเอาประเทศไทยคืนมา ดูรู้ไหมมันโกงชาวนา โกงชาวนาเลยยังมาเลือกมันอีกเหรอ อย่าไปเลือกมันเลย ดูเชื่อเถอะ ขอบคุณครับ เอาไปเข้ากันนอนอีก
อย่าลืมกลับบ้านไปตัดเขานะครับ
เด็กจัง วันหลังลูกหลานต้องไปกินหญ้า โอ้หนูไปหัดกินหญ้าหน่อยนะ